ในโลกแห่งการเดินทางไกลมีเดอะเป็นรากฐานของมอเตอร์ไซค์เอนจิเนียริ่งหนึ่งชื่อเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสะดวกเทคโนโลยีและคลาสบนสองล้อเดอะสองพันยี่สิบหกฮอนด้าโกลว์ยังคงต่อสืบทอดมรดกนี้ยังคงมีความเป็นผสานของพลังหรูหราและนวัตกรรมที่กำหนดว่ามันหมายถึงอะไรในการขับขี่สไตล์ซึ่งถูกฝังอยู่ในหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เอส The Go Wing has been Honda's flagship motorcycle for riders who demand nothing but the best and in 2026 it takes another massive step forward into the future of touring. The all-new model is not just a motorcycle, it's a rolling masterpiece of engineering and design. The first thing that captures attention is the bold evolution of its styling. The 2026 Gold Wing retains its iconic shape but adds sharper lines, a more sculpted fairing, และปรับ aerodynamic ที่ทำให้เครื่องจักรดูทั้งสง่างามและทรงพลังฮอนด้าส์ดีไซน์ทีมปรับทุกอินชีของตัวบอดดี้เวิร์กเพื่อเพิ่มการไหลของอากาศรอบผู้ขับขี่และผู้โดยสารลดเสียงรบกวนและเพิ่มความเสถียรที่ความเร็วสูงบนทางหลวงแม้ระบบไฟหน้าจะได้รับการปรับปรุงด้วยไฟหน้าอัตโนมัติที่ปรับความสว่างตามมุมและความเร็วเพื่อให้ความมองเห็นที่สมบูรณ์แบบในทุกสภาพ The heart of the Gowing remain s its m agnificent horizontally opposed c y l i n d e r engine now r e f e r to meet stricter emission s t a n d a r d while delivering even smoother performance. The 1,833ลูกบาทเซนติเมตร powerplant is t o u g h f o r e f f o r t l e s s to r q unloading e the motorcycle to glide across h i g h w a y with grace. For 2026, Honda engineer work on improving combustion efficiency and reducing internal friction. พรีซอลติงอินเบตเทอร์ฟูลอิคโครนีแอนด์สไลด์ลี่มอร์ฮัสทาวเวอร์เดอะเอนจิ้นโปรดิวอาราวหนึ่งร้อยสามสิบฮัสทาวเวอร์แอนด์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรออฟทอร์กอเวลเบอร์โล่ในเดอะเรเฟรนท์แมคกิ้งแอคเซเลอเรชันซิมเลสแอนด์พาวเวอร์ฟูลเวตาเรย์ยูไรดิงโซโล่ออฟฟูลลีโหลดเดดวิดเอปาร์เซนเจอร์แอนด์ลูคัสเดอะโกงวิงดิลิเวอร์เอคอนฟิดเอนซ์เชอร์ชออฟพาวเวอร์วิดเอเวอรี่เทอร์วิสออฟเดอะโทรเทิร์มเดอะเอนจิ้นแพลววิดฮอนด้าสแ The DCT in the 2026 model o f f e r even smoother gear c h a n g e both in automatic and manual modes. r i d e r can choose between economy and sport s e t t i n g and the system responds with precision, holding gear longer during spirited riding and shifting earlier for efficiency during cruising. There's also the traditional six-speed manual transmission available for purists who love the tactile connection of gear change. The DCT, however, Premium one of Honda's most celebrated technology, making the Goldwing one of the easiest big touring bikes to manage in city traffic or on open highway. Comfort has always been the core of the Goldwing experience, and the 2026 model takes it to another level. The seating has been redesigned with new material that provide better support over long distance, while also improving ventilation for both rider and passenger. The ergonomic have been fine-tuned, แฮนเดิลบาร์โพซิชชั่นนิง,ฟูดเพ็กเพลซเมนต์,และเซทไฮเอลแอดจัสเต็ดทูแอคคอมโมเดตไรเดอร์ออฟวาร์เรียสไซด์,เดอร์เรียบัสเซนเจอร์เอนจอยโมลิกรูม,เอวายเดอร์แบ็กเบรส,และอีเวนแอดออฟชั่นอลเฮดเท็ดอาร์มเบรส,เดอร์ซูสเพนชั่นซิสเต็ม,ออเรนดี้อัมมังเดอร์เบสในเดอร์ทัวริงเวิลด์,นาวฟีเจอร์เน็กซ์เจเนเรชั่นเซมิแอคทีฟดัมปิ่ง,เดอร์ฟรอนด์ยูเซสฮอนด้าส์ดับเบิลวิชบอร์นเซตอัพ,วิชอิโซ วายเดอรี่โปรอาร์มสวิงกามวิดอิเล็กทรอนิคอลลีคอนโทรลดัมปิ้งอัดับอินสตัลลีทูโรดคอนดิชันดิสมีนเดอร์ไรด์รีเมนเพอร์เฟกต์ลี่คอมโพสต์เวเตอร์ยูไกรดิงอัลลองส์มูดตามแม็กออกรอซซิงโรแบ็กโรดเทคโนโลยีคอนติเนียลทูดีไฟเดอร์โกวิงไซเดนติตี้แอดเดอร์เซ็นเตอร์ออฟเดอร์คอคพิซิตเอมัสซีสิบจุดห้าอินฟูคัลเลอร์ทีเอฟทีดิสเพลวิดอินพรอฟรีโซลูชันแอนด์ไบรเนส์คับเปเปอร์ออฟโชวิ่งแมปไกรดิงดาตาแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ออพ แอปเปิลคาร์เพลย์และแอนดรอยด์ออโต้อาสมเลสซี่อินทิเกรตต์ไว้บลูทูธคอนเน็กติวิต